ดีค่ะร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาสาม บ้านกลางใหญ่นะคะ มีเครื่อง ปลูกมันเข้าใหม่นะคะ ตราช้าง สวยๆพร้อมใช้งานนะคะ อุปกรณ์ครบ ราคา สี่หมื่นสามพัน บาทนะคะ มีบริการจัดส่ง หากสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า เก้า เก้า นะคะ สวยๆนะคะ สภาพเดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ หากสนใจย้ำนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หรือเข้ามารับชมสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาสามบ้านกลางใหญ่นะคะ หากสนใจเข้ามารับชมสินค้าได้นะคะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ และย้ำนะคะ ราคา สี่หมื่นสามพัน บาท มีบริการจัดส่งนะคะ ถังปุ๋ยสวยๆพร้อมใช้งานนะคะ สนใจเข้ามารับชมสินค้าได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขาสามบ้านกลางใหญ่นะคะ สนใจเข้ามาดูสินค้าได้นะคะ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ